เยื่อตาตายเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงตาย เพราะว่าแคนเตอร์มันจะแรงใช่ไหมคะ เนื้อเยื่อตาเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราลอกตั้งแต่ตอนแรกเลย พอเราฟอกฆ่าเชื้อเนี่ย
มีวาดรูปกินที่ด้วย
ใบอย่างเงี้ยมันก็แก่อยู่มันจะไม่เป็นไร
การวาดรูปกินที่
แต่ถ้าเป็นออกมานี่ก็จะฆ่าเชื้อทำให้ตาเนี่ยตายได้
ไม่ใส่ชุดไทยอ่ะ เด็กนี้
นะคะ ในนี้มันมีน้ำยา สารอะไรคะรู้ไหมคะ สารที่ฆ่าเชื้อโรคสารอะไรคะ รู้ไหม
คน
คลอรีนเนาะพอมีคลอรีนมันก็จะกัดเนื้อเยื่อให้เป็นสีขาวคุณก็ตาก็จะตายไม่พัฒนา
เรียนฝรั่งเศสนะ
นั่นนี่คือเป็นสาเหตุที่พี่เขาจะต้อง มาปักข้างนอกนะคะทีนี้พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาปักในขวด
อืม
วิธีการนะคะ
แก่แล้ว
เอาแค่ตัวอย่างชิ้นเดียวก็แล้วกัน
โอ้โห แทบจะเรียนไม่รู้เรื่อง ปกติเยอรมันเขาต้องได้เกรดเท่าไหร่นะสี่ 2.5